3 2 1เริ่มครับ
ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นการ นิเทศในเรื่องออนไลน์ตามนโยบายของเขตนะครับ ก็ เป็นชั้นอนุบาล 3นะครับของครูแอนเนาะก็ในการดำเนินการเรื่องของการนิเทศนั้นก็จะมอบหมายให้กับทางวิชาการได้สอบถามรายละเอียด ในช่วง การจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ขอให้ดำเนินการเลยครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ ค่ะก็จะสอบถามนะคะคุณครูสุภาพรนะคะคุณครูสุภาพรสอนใน ชั้นอนุบาลปีที่1ใช่ไหมคะ
สองค่ะ
ค่ะแล้วก็จะถามว่าในช่วงนี้นะคะคุณครูสุภาพรเนี่ยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างไรบ้างค่ะ
ก็สอนแบบ on hand ค่ะให้เด็กมารับใบงานที่โรงเรียนแล้วก็ให้เอากลับไปทำที่บ้านค่ะแล้วก็ถึงกำหนดส่งก็มารับใบงานใหม่แล้วก็ เอาใบงานเก่าส่งแล้วก็รับใบงานใหม่กลับไปทำ
ค่ะแล้วก็คุณครูมีแผนการจัดประสบการณ์ให้กับ ที่เตรียมไว้สำหรับสอนนักเรียนไหมคะ
มีค่ะเป็นแผนการสอนหน้าเดียวค่ะ
ค่ะ และนอกจากใบงานแล้วคุณครูมีสื่อการเรียนอะไรอีกไหมคะ
ก็จะมีคลิปวิดีโอที่ส่งไปในไลน์กลุ่มของผู้ปกครองอะค่ะแล้วก็จะมีใบงานตามหน่วยให้เด็กทำค่ะ
ค่ะ และใช้วิธีการประเมินผลหรือสะท้อนกลับอย่างไรบ้างนะคะให้กับเด็กนักเรียนให้กับผู้ปกครองได้ทราบ
ก็ประเมินผลก็จะประเมินตามใบงานของเด็กเลยค่ะ แล้วก็สะท้อนกลับก็คือเด็กบางคน อาจจะทำใบงานมายังไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นของหนูใช่ไหมคะให้ใบงานไปเกี่ยวกับเกมการศึกษาเด็กบางคนก็ยังทำผิดมาบ้างบางคนก็ทำถูกก็เลยถ้าผู้ปกครองเอามาส่งอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกผู้ปกครองว่าช่วยดูเด็กนิดนึงในขณะที่เด็กทำงานให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยเพราะว่ามันเป็นเด็กอนุบาลนะคะไม่สามารถทำเองได้ก็จะให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยค่ะเวลาที่เด็กทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะในช่วงนี้คุณครูมีปัญหาอุปสรรคอะไรในการจัดการเรียนการสอนไหมคะ
ก็แรกๆก็จะมีบ้างค่ะแรกๆก็จะมีเด็กบางคนที่ไม่ได้มารับใบงานนะคะ ก็แก้ไขปัญหาโดยที่ครูค่ะเอาใบงานไปให้เด็กที่บ้านเลยแต่ว่าหลังๆมาก็เด็กมารับใบงานครบ 100%ค่ะ
ค่ะค่ะดีมากเลยค่ะ ค่ะแล้วคุณครูมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะท่านผอ.มี